สวัสดีครับ พบกับเดอะเบสทีเด็ดบอลนะฮะ วันนี้ก็เป็นวันพุธที่ 3 สิงหาคม 2565 เนาะ สรุปผลฟุตบอลเมื่อวานที่ให้ไปนะครับ เมื่อวานนี้ให้เป็นบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก 3 คู่เลยนะ คู่แรกนะครับโมนาโกพบกับ PSV นะ คู่นี้ให้อยู่รองทีมเยือน PSV ในเลทครึ่งลูกนะครับ จบไปที่ 1-1 ก็กินเต็มนะ ส่วนคู่ที่ 2 นะครับเป็นแซงกิลุสนะพบกับเรนเจอร์นะ คู่นี้ให้อยู่รองทีมเจ้าบ้านในเลทเสมอหรือว่าปปก็ชนะไป 2-0 กินเต็มนะครับ ส่วนคู่สุดท้ายเบนฟิก้าพบกับมิทิแลนด์ก็ให้ต่อเบนฟิก้าในเลท1ลูกครึ่งนะครับ จบไปที่ 4-1 ก็กินเต็มนะเมื่อวานนี้ 3 คู่กินเต็มหมดเลยนะครับ ทีเด็ดเมื่อวานนี้ใครตามใครฟังอยู่ก็ บวกไปนะครับ ส่วน VIP เมื่อวานที่ให้ไปนะเป็นฟุตบอลคาราบาวครับนะครับ ก็ให้อยู่ต่อมิลวอลนะในเลทครึ่งลูกควบ1ก็จบไปที่ 1-0 นะเสียเต็มนะครับ เสียดายมากนะ ตัวเน้นเนี่ยไม่รอดนะครับ แต่ก็ถือว่ากำไรอยู่นะเมื่อวานนี้นะ สำหรับใครนะครับที่ยังไม่มีกลุ่ม VIP หรือเซียนนำเล่นนะครับ ก็แอดไลน์เดอะเบสตามที่ปักไว้ใต้คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ เข้าฟรีนะครับ ย้ำเลยว่าเข้าฟรีเนาะสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ คุยทางไลน์กันได้เลยนะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ วันนี้ก็บอลไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่นะ แต่ก็ยังมีบอลถ้วยอยู่นะครับ วันนี้คัดมาให้ 3 คู่นะครับ ไปที่คู่แรกกันเลยดีกว่านะ เป็นฟุตบอลยูฟ่ายูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกนะคู่ระหว่างวีบอกพบกับ ทอชาร์ปนะคู่นี้เนี่ยเตะในเวลาเที่ยงคืนตรงนะฮะ เลยไปมาที่ทีมเจ้าบ้านอย่างวีบอกเนี่ยต่อที่เลท1ลูกครึ่งครบ2นะครับตอนนี้ไหลขึ้นมาเป็น2ลูกแล้วนะแล้วก็สกอร์สูงเต็มเกมเนี่ย3ลูกนะครับ เดี๋ยวไปดูผลงานของคู่นี้ดีกว่านะ5นัดหลังสุดนะครับของเจ้าบ้านอย่างวีบอกเนี่ยถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะเก็บชัยไปได้ทั้งหมด4แล้วก็แพ้ไปแค่1เองนะครับแต่ละนัดเนี่ยแล้วก็ยิง ขาดเกือบทุกนัดเลยนะก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะสำหรับทีมเจ้าบ้านนะครับ ส่วนทีมเยือนนะฮะ5นัดหลังสุดเนี่ยทอชาร์ปเนี่ยเก็บชัยไปได้2เสมอไป1แล้วก็แพ้ไป2นะครับโดยรวมแล้วก็ถือว่าโอเคอยู่นะแต่ว่า โอเคอยู่นะแต่3นัดหลังสุดก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับแต่ในวันนี้เนี่ยหากดูจากเรทแล้วก็สกอร์ที่เปิดมาเนี่ย คือเป็นเลขคู่นะแล้วก็สกอร์สูงเป็นเลขคี่เนี่ยคู่นี้นะครับให้อยู่สูงเต็มเกมนะฮะในเรท3ลูกเลยแล้วกันนะไม่ต้องเสียไม่ต้องวิเคราะห์อะไรเยอะแยะนะครับ ส่วนหน้าบอลเนี่ยให้อยู่ต่อเจ้าบ้านวีบอกในเรท1ลูกครึ่งครบ2แล้วกันนะ แต่ว่ามันก็เสี่ยงไปยังไงก็สกอร์สูงเนี่ยมาแน่นอนนะครับ ส่วนคู่ที่2นะฮะเป็นฟุตบอลสวีเดนซูเปอร์เรตเทนนะ ไอเคบาเก้นะพบกับออสเตอร์ซุนนะคู่นี้เนี่ยเตะเที่ยงคืนตรงเหมือนกันนะครับเลยเปิดมาที่ทีมเจ้าบ้านอย่างบาเก้นะฮะต่อที่เลท1ลูกนะแล้วก็สกอร์สูงเต็มเกมเนี่ย2ลูกครึ่งครบ3นะครับ ไปดูผลงานของคู่นี้เลยดีกว่านะ คู่นี้นะครับเจอกันล่าสุดก็วันที่ 15 เดือน 5 เนี่ยเป็นเจ้าบ้านที่บุกไปชนะมา 1-3 นะก็ถือว่าโดยรวมแล้วเนี่ยเจ้าบ้านมีความได้เปรียบอย่างชัดเจนเลยนะ เดี๋ยวไปดูผลงานของเจ้าบ้านดีกว่านะครับ 5 นัดหลังสุดของเจ้าบ้านเนี่ยฟอร์มไม่ค่อยดีเลยนะเก็บชัยได้ 2 เสมอไป 2 แล้วก็แพ้ไป 1 นะครับซึ่งโดยรวมแล้วเนี่ยช่วง 5 นัดหลังมานี้ก็ถือว่า แย่นะแต่ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับสำหรับทีมอันดับ 2 ในลีกนะส่วนทีมเยือนนะ5นัดหลังสุดไม่ชนะใครเลยนะเสมอไป 3 แล้วก็แพ้ไป 2 นะครับแล้วก็ 3 นัดหลังสุดเนี่ยก็ถือว่าโดนใบแดงเกือบทุกนัดเลยนะ ก็โหดดีเหมือนกันเล่นรุนแรงเหมือนกันนะสำหรับทีมออสเตอร์ซุนนะ แต่ในวันนี้เนี่ย <coughs> ทีมอันดับ2เนี่ยแต้มห่างกันตั้ง 20 แต้มเลยแต่ต่อแค่เลท1ลูกเนี่ยคิดว่าวันนี้เนี่ยน่าจะมีงานนะครับ คู่นี้นะให้อยู่รองทีมเยือนออสเตอร์ซุนนะฮะในเลท1ลูกละกันเนาะคู่ที่2นะครับส่วนคู่สุดท้ายก็ยังอยู่ลีกสวีเดนซูเปอร์เรเทนอยู่นะครับเป็นฟุตบอลคู่ระหว่างบอมมา ปอสคาน่านะพบกับโอเลโบนะคู่นี้เนี่ยเตะเที่ยงคืนตรงเหมือนกันนะฮะ เลยเปิดมาที่ทีมเจ้าบ้านนะครับอย่างบอมมาเนี่ยต่อที่เลทครึ่งลูกควบ1นะไหลขึ้นมาจากครึ่งลูกแล้วก็สกอร์สูงเต็มเกมเนี่ย2ลูกครึ่งควบ3นะครับ เดี๋ยวไปดูผลงานของคู่นี้ดีกว่านะฮะ คู่นี้เจอกันล่าสุดเนี่ยวันที่ 29 เดือน 5 ก็เป็นเจ้าบ้านที่บุกไปชนะมา 0-2 นะก็ถือว่าโอเคอยู่นะสำหรับทีมเจ้าบ้านนะครับ เดี๋ยวไปดูผลงานของเจ้าบ้านดีกว่านะ5นัดหลังสุดนะครับของเจ้าบ้านเนี่ยเก็บชัยได้2เสมอไป2แล้วก็แพ้ไป1นะครับซึ่งโดยรวมแล้วก็ถือว่าโอเคอยู่นะการเล่นในบ้านเนี่ย ถือว่าโอเคเลยนะครับสำหรับทีมเจ้าบ้านนะส่วนทีมเยือน5นัดหลังสุดเก็บชัยได้2เสมอไป1แล้วก็แพ้ไป2นะครับโดยรวมแล้วก็ถือว่าดีกว่า 5 นัดก่อนหน้าแล้วกันเนาะของสำหรับโอเลโบนะครับ ในวันนี้เนี่ยทีมอันดับ4ต่ออันดับ9ด้วยเรทครึ่งลูกควบ1ก็คิดว่าวันนี้เนี่ย ทีมเจ้าบ้านเนี่ยน่าจะเก็บชัยไปได้เหมือนเดิมนะ คู่นี้นะครับให้อยู่สูงเต็มเกมในเรท2ลูกครึ่งควบ3นะส่วนหน้าบอลให้อยู่ต่อเจ้าบ้านนะครับในเรทครึ่งลูกละกันเนาะ สรุป3คู่นะครับเลือกให้เลยละกันนะครับถ้าชอบก็ ชอบนะถ้าคู่ไหนไม่ชอบก็ผ่านนะครับ คู่แรกนะวีบอกพบกับ ทอชาร์ปนะครับคู่นี้เนี่ยเป็นบอลยูฟ่า ยูโรป้าคอนเฟอเรนซ์ลีกคู่นี้ให้สูงเต็มเกมในเรท3ลูกเนาะส่วนคู่ที่2บาเก้พบกับออตเตอร์ซุนคู่นี้ให้ลองทีมเยือนออตเตอร์ซุนในเรท1ลูกนะครับแล้วก็คู่สุดท้ายบอมมานะครับคู่นี้ให้สูงเต็มเกมในเรท2ลูกครึ่งควบ3แล้วกันนะครับหรือว่าใครชอบน้ำล้นก็ใส่3ลูกได้เลยนะ ก่อนจะลากันไปฝากกดไลค์กดติดตามช่อง The Best ให้ด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากเข้ากลุ่มก็เช่นเคยนะครับก็แอดไลน์ The Best มาได้เลยนะ สำหรับวันนี้ไม่มีอะไรมากมายนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันในกลุ่มแล้วกันนะวันนี้มีบอลเอเชียด้วยนะครับยังไงก็ใครอยากร่วมใครอยากมากดนะครับอยากมาบวกนะก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ